อ่ามานะคะ วันนี้นะคะครูจะสอน ต่อนะจากครั้งที่แล้วนะคะ เรามาดูกันโดยครูจะเริ่มจากโจทย์นะ ตัวอย่างโจทย์นะคะ อ่า ตัวอย่างนะครูให้ เอ บี ซี เนี่ยเป็นวงกลม ครูให้ เอ บี ซี เป็นวงกลมนะคะ มุม แล้วก็ บี ซี เนี่ยเป็นคอร์ดนะคะ แล้วครูก็กำหนดอีกอย่างหนึ่งคือให้ บี ดี เป็นเส้นสัมผัส นะคะที่ โจทย์กับวงกลม เอ บี ซี หรือว่าวงกลมที่ครูตั้งมานะ ที่จุด D นั่นเอง ที่จุด B นะคะ เริ่มต้นก่อนอื่นเลยนะคะก่อนอื่นใดเนี่ยการที่เราจะคิดโจทย์หรือว่าจะแก้ปัญหาโจทย์เนี่ยเราก็เริ่มจากการคิดโดยการวาดภาพนั่นเองนะคะโดยครูจะวาดภาพก่อน นะคะ วงกลมวงหนึ่งนะ แล้วก็มีคอร์ดอยู่เส้นหนึ่งนะคะ ว่าเป็นเส้นตรงเส้นหนึ่งนั่นเอง นะคะ ลากให้ชนกับนี้ นะ บางคนก็อาจจะเอาคอร์ดบางคนก็อาจจะเอาคอร์ดตรงเนี้ยไปอยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการหรือว่า สิ่งที่นักเรียนต้องการนะ ต่อไปครูสร้างเป็นแบบนี้นะ นะคะให้เป็น แล้วจากนั้นครูก็ตั้งชื่อเริ่มต้นด้วยเส้นสัมผัสนะ เส้นสัมผัส บี ดี อันนี้อ๋อโอเคแล้วก็ตั้งชื่ออันนี้เป็น เอ ซี นะคะ เราดูกันก่อนเลย โจทย์กำหนดให้ เอ บี ซี เป็นวงกลมนะคะวงกลม เอ บี ซี นั่นเองทำไมถึงเรียก เอ บี ซี เพราะว่า จุด A จุด B จุด C อยู่บนเส้นรอบวงของวงกลมนั่นเองนะคะจึงเรียกว่า เอ บี ซี เป็นวงกลมแล้วก็ต่อไป บี ซี เป็นคอร์ดนะคะ บี ซี ตรงนี้เป็นคอร์ดนะเพราะว่าผ่านเส้นรอบวงของวงกลมสองจุดก็คือผ่านจุด B แล้วก็ผ่านจุด C นะคะ เราจะได้อันนี้แล้วก็ต่อไป บี ดี เป็นเส้นสัมผัสเส้นสัมผัสยังจำได้ไหมว่าเส้นสัมผัสคืออะไรนะเส้นสัมผัสก็คือเส้นตรงที่ลากผ่าน วงกลมหนึ่งจุดนั่นเองนะคะครูก็ตั้งชื่อเป็น B D ดังโจทย์นะ ต่อไป แล้วมันบอกว่าเส้นสัมผัสเนี่ยโดนหรือว่าชนวงกลมที่จุด B นะคะครูก็เลยมาร์กไว้คลิกไว้ตรงนี้คือจุด B นะคะ ต่อไปครูก็จะเริ่มแก้ก่อนอื่นครูจะก่อนอื่นใดนะ เราต้องจะต้องกำหนดสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะกำหนดสิ่งที่โจทย์ให้มากับกำหนดสิ่งที่โจทย์ต้องการนั่นเองนะคะ สิ่งที่โจทย์ต้องการ ซึ่งในประโยคเนี่ยครูกำหนดอะไรมาบ้างเอ่ยครูกำหนดให้นะคะ A B C เนี่ยเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็กำหนดอะไรอีกบ้างกำหนด B C เป็นคอร์ดนะคะ แล้วก็กำหนดอีกอย่างหนึ่งคือกำหนด B D เป็นเส้นสัมผัสนะคะ ที่จุดวงกลมนะคะ หรือว่าสัมผัสวงกลม A B C เนี่ยที่จุด B นะคะ แล้วทีนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการหรือว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการพิสูจน์นะ หรือว่าใช้คำว่าต้องการพิสูจน์นะคะ ใช้คำว่าต้องการพิสูจน์อ่าสิ่งที่โจทย์โจทย์ต้องการพิสูจน์คืออ่าคุณเขียนนะต้องการพิสูจน์นะคะอ่าต้องการพิสูจน์ว่านักเรียนพอจะทายกันได้ไหมว่าต้องการพิสูจน์อะไรอ่าคือต้องการพิสูจน์ว่ามุม ซี บี ดี เท่ากับมุม บี เอ ซี นะคะก่อนอื่นเรามาก่อนเลยว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการคืออันนี้เนาะก็คือมุม ซี บี ดี มุม ซี บี ดี ก็คือมุมนี้ มีขนาดเท่ากับมุม บี เอ ซี ก็คือมีขนาดเท่ากับมุมนี้นะคะ มุม ซี บี ดี มีขนาดเท่ากับมุม A มุม บี เอ ซี นะคะ มุมนี้มีขนาดเท่ากับมุมนี้ครูต้องการพิสูจน์อันนี้นะอ่าโดยเราเริ่มการพิสูจน์ไปเลยครูเขียนนิดนึงก่อน มุม ซี บี ดี มีขนาดเท่ากับมุม บี เอ ซี นะคะครูขอเลื่อนหน่อยนะอ่าสิ่งที่ต้องการพิสูจน์เริ่มการพิสูจน์กันเลยนะคะ การพิสูจน์นะคะอ่าเราจะเริ่มการพิสูจน์เนี่ยเราก็จะต้องดูก่อนว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้าง แล้วก็เอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยไปเพื่อไปสู่ผลลัพธ์หรือว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการนะคะอ่าซึ่งโจทย์ข้อนี้บอกว่าอะไรบ้างเอ่ยนักเรียนพอจะบอกครูได้ไหมอ่าถูกต้องเราสังเกตแล้วว่าถ้าครูเอามุม ซี บี อ่ะครูขอเขียนนะเนื่องจากมุม ซี บี ดี นะคะ บวกกับมุม เอ บี ซี มีขนาด เก้าสิบ องศานะบางคนก็อาจจะตามไม่ทันนะเป็นบางคนครูก็จะเขียนมุม ซี บี ดี มุม ซี บี ดี มุมนี้นะครูเขียนด้วยสีส้ม บวกด้วยมุม เอ บี ซี นะมุมนี้บวกด้วยมุมนี้ เอ บี ซี นะ มีขนาด เก้าสิบ องศา คนที่ตอบได้บอกครูได้ไหมว่าด้วยเหตุผลอะไร ถูกต้องด้วยทฤษฎีบทที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะครูขอเขียนหน่อยนะทฤษฎีบทพอจำได้ไหมว่าอะไร เดี๋ยวครูเขียนให้นะทฤษฎีบทก็คือเมื่อเส้นสัมผัสตั้งฉากกับรัศมีของวงกลมก็จะมีขนาด เก้าสิบ องศานะคะหรือว่าถ้าเป็นทฤษฎีบทเต็มๆก็คือเส้นสัมผัสที่ลาก มาสัมผัสวงกลมเนี่ยนะคะเส้นสัมผัสที่ลากมาสัมผัสวงกลมจะตั้งฉากกับรัศมี ของวงกลม นะคะ ซึ่งลากมา ซึ่งลากมาที่จุดสัมผัส นะคะ ยังจำทฤษฎีบทนี้กันได้นะ เดี๋ยวครู มาตรงนี้ไว้ให้ ใครจำไม่ได้ก็กลับไปทบทวนนะคะเพราะว่าการที่เราเรียนทฤษฎีบทหนึ่งอ่ะเราก็จะนำมาใช้ต่ออีกทฤษฎีบทหนึ่งเนาะ ลำดับต่อไป เราสังเกตอีกว่าอีกอันนึงคือ อะไรบ้างเอ่ยและมุม บี เอ ซี นะคะบวกมุม เอ บี ซี เนี่ยมีขนาด เก้าสิบ องศาเช่นกันทำไมครูถึงบอกอย่างนี้ล่ะ อันนี้ครูขอเขียนด้วยสี เป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ มุม บี เอ ซี นะมุม บี เอ ซี มุมนี้บวกมุม เอ บี ซี มุม เอ บี ซี มุมนี้ทำไมถึงมีขนาด เก้าสิบ องศาคะ อ่าก็ด้วยเหตุผลที่ว่าอันนี้นะ เพราะว่ามุม บี เอ ซี เนี่ย เพราะว่ารูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะบวกกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือว่ามุมภายในบวกกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นมุม บี เอ ซี บวกมุม เอ บี ซี นะคะบวกมุม เอ ซี บี เนี่ยมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะคะแล้วเราสังเกตเห็นไหมว่า มุม เอ ซี บี มุมนี้ก็เป็นมุมฉากเช่นกันนะคะ และมุม เอ ซี บี มีขนาด เก้าสิบ องศานะคะเพราะว่ามุมฉากมีขนาด เก้าสิบ องศานะ เราก็จะได้แล้วว่ามุม บี เอ ซี บวกมุม เอ บี ซี เนี่ยมีขนาด เก้าสิบ องศา นะคะ ผมเขียนต่อนี้แล้วกัน ดังนั้นนะคะมุม บี เอ ซี บวกมุม เอ บี ซี เนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ เก้าสิบ นะคะหรือว่า เก้าสิบ องศานั่นเอง ซึ่งครูมาจากตรงไหน ช่วยบอกครูหน่อยเนาะคนที่ทำได้ถูกต้องค่ะก็เราจะสังเกตว่าอันนี้มี บี เอ ซี บวก เอ ซี บี นะ บี เอ ซี บวก เอ ซี บี อ่าซึ่งตรงนี้มีขนาด เก้าสิบ องศาครูก็แทนไปเลยว่าตรงนี้ เก้าสิบ องศา จากนั้นครูก็ใช้สมบัตินะคะ ใช้สมบัติการ บวกทั้งสองข้างด้วยลบ เอ บี ซี ครูก็จะได้อันนี้ นะคะ มีขนาด เก้าสิบ องศานั่นเอง นะคะ ต่อไปแล้วอ่าต่อไปเลย จะได้ว่าอะไรเอ่ย จะได้ว่ามุม ไหนมีขนาดเท่ากันคะ อ่าถูกต้อง เมื่อครูเขียนสองบรรทัดนี้เราก็จะสังเกตว่าอันนี้ก็ เก้าสิบ อันนี้ก็ เก้าสิบ นะคะ ก็จะได้สองมุมนี้มีขนาดเท่ากัน หรือว่ามุม ซี บี ดี บวกมุม เอ บี ซี จะมีขนาดเท่ากับมุม บี เอ ซี บวกมุม เอ บี ซี นะคะ อ่าพอได้สองมุมนี้เท่ากัน ดังนั้น เริ่มรู้สึกว่ามันคุ้นๆหรือยัง พวกเขาไม่งงนะ เดี๋ยวขอขอลบอันนี้นิดนึง อ่า นี่เนาะ เราจะไปสู่สิ่งที่โจทย์ต้องการแล้วนะ โอเค ครูจะใช้สีอะไรดีนะ สีนี้นะกัน สิ่งที่โจทย์ต้องการคือมุม B ซี บี ดี เท่ากับมุม บี เอ ซี เราจะสังเกตว่ามันมีมุม ซี บี ดี แล้ว แล้วก็มุม B มีมุม บี เอ ซี นะคะ อ่า อีกทั้งเราจะสังเกตว่าสองมุมเนี้ย เท่ากันเลย มุม เอ บี ซี กับมุม เอ บี ซี ดังนั้นก็เข้าสู่บรรทัดสุดท้ายที่บอกว่า ดังนั้นมุม ซี บี ดี บวกมุม บี เอ ซี ได้เลย ทำไมครูเขียนถึงเขียนแบบนี้คะ เพราะว่า อะไรเอ่ย เพราะว่าครูใช้สมบัติ การบวกนั่นเองนะคะ ใช้สมบัติการบวก นั่นเองก็คือบวกด้วย ลบมุม เอ บี ซี นั่นเองนะคะ อ่า เราก็จะได้สู่ผลลัพธ์แล้ว นะคะ ว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการ คือมุม ซี บี ดี เท่ากับมุม บี เอ ซี นะคะ หรือว่าครูมาเลยมุม ซี บี ดี นะคะ มุม ซี บี ดี มุมนี้เท่ากับมุมนี้นะคะ ซึ่งสิ่งนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่ครูจะนำไปสู่ทฤษฎีบทที่จะสอนนี้นะคะ ก็คือทฤษฎีบทที่บอกว่า มุมที่เกิดจากคอร์ดและเส้นสัมผัสวงกลมที่จุดสัมผัสจะมีขนาดเท่ากับขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่อยู่ตรงข้ามมุมนั้นนะคะ